สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้เจอกับป้าพินแหมแล้วเจ้า วันนี้มาอยู่หลังบ้านป้าพินเนาะ ดีไม้ไผ่มันแห้งแล้งเนาะ นี่เจ้า ป้าพินพามาดูกล้วยเจ้า อันนี้คือกล้วยหอมเขียวนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง เนี่ยคือกล้วยหอมเขียวเจ้า ก้านจะเหลืองเนาะ นี่หอมเขียว แต่ว่าเวลาสุกแบบนี้ยังกิ๋นบ่ได้เตื้อนะเจ้า จะออกเปรี้ยวๆ ต้องรอหื้อมันงอม งอมนี่หมายถึงว่าสุกเต็มตี้นะเจ้า จะออกรสชาติหวานเนาะ เนี่ยเจ้า แต่ส่วนมากคนจะบ่นิยมกิ๋นหอมเขียวนะเจ้า เพราะว่าจะออกเปรี้ยวๆ เนาะ แต่ถ้าว่าเฮาตั้งไว้เมินๆ หื้องอมๆ นี่จะหวานๆ นะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง แต่เปิ้นนิยมเอาทำกล้วยฉาบอะเจ้า นี่กล้วยหินเนาะ ถ้าเป๋นคนเหนือก็ฮ้องกล้วยหิน แต่ถ้าเป๋นคนไทยฮ้องกล้วยสาบนะเจ้า เนี่ยเจ้า บ้านป้าพินก็จะมีทุกอย่างเนาะ ป้าพินก็จะปลูกหอมเขียว หอมก้านแดงเนาะ เสร็จแล้วเนาะ ก็จะปลูกไม้บงเจ้า ไว้กิ๋นหน่อเนาะ ไม้บงก็เยอะ แต่ดูใบไม้เจ้า <laughs> เต็มหลังคาบ้านป้าพินเลยเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> ดูใบไม้ก็เต็มหลังคาเลยเนาะ หลังคาโรงครัว นี่เจ้า นี่ก็คือหอมเขียวเจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูหอมก้านแดงเจ้า หอมก้านแดงจะอยู่ตังฮั้วตังปู๊นเนาะ อันนี้ฮั้วตังหน้าบ้านเนาะ นี่เจ้า แล้วนี่ต้นอะโวคาโด ต้นตี้สองเจ้า อันนี้ก็ 2 ปี๋เหมือนกั๋น ดูใบเปิ้นเจ้า นี่ก็ออกดอกแล้วนะเจ้า แต่ว่าตัดดอกมันออกเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ตัดดอกมันออก ต้นเปิ้นจะโทรมเนาะ นี่เจ้า แล้วก็มีมะปรางหวานด้วย มะปรางหวานหรือมะยมชิดเจ้า เนี่ย ป้าพินก็ปลูกมาเนาะ นี่เจ้า นี่ใบไผ่ก็จะรกๆ หน่อยเจ้า ตี้โรงรถป้าพินเนาะ เดี๋ยวเจ้า ป้าพินจะพาไปดู เดี๋ยวเนอะ ลงจากกองไม้ก่อน บ้านป้าพินจะรกๆ หน่อย ก็กองไม้เยอะทำบ้านเดี๋ยวเจ้า เดี๋ยวเจ้า บ้านป้าพินก็ยังบ่งามเจ้า มีแต่กองไม้เนาะ เดี๋ยวพาไปดู นี่บ่าป๊าวนี่ก็โดนหนอนเจาะเนาะ เสียดาย บ่าป๊าวป้าพินพอจะได้กิ๋นละ แต่หนอนมันก็เจาะเนาะ มาดูกล้วยหอมเขียวเจ้า อยู่ตังนี้เจ้า หอมเขียวนี่เจ้า เฮ้ย อันนี้หอมก้านแดงเจ้า นี่เจ้า หอมก้านแดงเนาะ หอมก้านแดงจะต้นสูงหน่อยเจ้า นี่เจ้า ลูกจะอวบใหญ่เนาะ เจ้า นี่คือหอมก้านแดงนะเจ้า หอมหวานเจ้า อันนี้หอมก้านแดงเนี่ยหอมหวานหวานนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง นี่ป้าพินจะชอบหอมก้านแดงเนาะ นี่เจ้า ต้นลูกมันจะเยอะมาก ดกเลยเจ้า นี่ป้าพินก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพเหมือนกั๋นนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง เปิ้นก็จะมีหน่อเยอะแยะเลยเนาะ นี่ อันนี้คือหอมก้านแดง ตะกี้หอมเขียวนะเจ้า หอมก้านแดงคล้ายๆ หอมทองเนาะ นี่ คล้ายๆ หอมทอง แต่จะหอมกว่าหอมทองนะเจ้า นี่เจ้า ป้าพินให้ดูชัดๆ เลย โอเคเจ้า คลิปนี้ยาวไปแล้ว จบตี้หอมก้านแดงนะเจ้า สวัสดีเจ้า